ทุกปีก็มาตามเวลานี้ จากที่นี่ไปทิ้งกระสุนปืนไปทิ้งอาหาร ให้กองทัพไทยอยู่ภาคพื้นดินใช่ดักอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ดักตรงนู้น
ก็ดักยิงกันตรงนี้เลย
ตัวนาชื้นความเป็นธรรมของเรา คืนเราจะยืนหยัดสู้เพื่อประชา เดินจากโน่นตรงหมอกตรงนู้นมาแล้วก็ข้ามล่องห้วยแล้วก็เดินมาตรงนี้
ครับ
มาตัดตรงหมอบนี้แล้วก็ลงตามสามเขาไป
อ๋อเดินไปตามร่องหมอกเลย
เวลาแป้ข้าวก็เอาใช้วัวต่างหมาต่างขึ้นมา
อืม
ครับ
ต่างข้าวเปลือก
อืม